ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกต้องขออนุญาตทุกท่านนะคะ เราจะมาติดตามข่าวใหญ่นะคะข่าวข่าวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดังอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะเป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะ คุณนก ได้ยินได้ฟังแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจเนาะ รู้สึกว่าสังคมเรามันจะวุ่นวายไปกันใหญ่เลยเนาะ ความ ขาดศีลธรรมคุณธรรมประจำใจนี่มันก็โอ้โหรู้สึกว่ามันสังคมเรามันเริ่มเสื่อมโทรมเนาะ มันเป็นข่าวที่น่าเห็นใจน่าสลดหดหู่กับ ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งเนาะเอา พูดอย่างนี้ก็แล้วกัน ซึ่งเป็น สามีภรรยากันเนาะ แล้วเป็นบุคคลที่ สามีก็ติดเหล้า ส่วนภรรยาก็ ค่อนข้างที่จะสติไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแล้วก็ถูก กลุ่มห้าทรชนนะคะห้าทรชน รังแกนะคะ ก็กลั่นแกล้ง จนเกิดการสูญเสียชีวิตนะคะ ก็ ทุกๆท่านก็ได้เห็นกันเลยนะคะติดตามข่าวกันเนาะได้ติดตามข่าวทางช่องทีวีใหญ่ๆแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอ เห็นแล้วเนาะ มันสุดจริงๆอ่ะคุณนกกำลังพูดถึง ข่าวใหญ่นะคะที่ตอนนี้สื่อติดตามกันนะคะไม่ว่าจะสื่อไหนๆนะคะ ก็ต้องติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนกหรือว่า พลัง FC ของคุณนกนะคะก็ติดตามข่าวนี้นะคะนั่นก็คือข่าวใหญ่เลยนะคะของ ลุงเปียกนะคะคุณนกขอ เรียกว่า ลุงเปียกก็แล้วกันนะคะ ลุงเปียกแล้วก็ป้ากบนะคะป้ากบ ก็ขอใช้ชื่อย่อกันแล้วกันนะ <laughs> คุณนกก็จะไม่จดจำชื่อจริงนะคะก็สองคนนี้ก็เป็น สามีภรรยากันใช่ไหมคะ แล้วภรรยาก็เกิดการสูญเสียชีวิตนะคะ ก็ทุกท่านก็เห็นไปตามที่กล้องวงจรปิดเลยใช่ไหมคะว่า ตำรวจก็มีการไปจับ ลุงเปียกมานะคะแล้วก็ มีการ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะแล้วลุงเปียกก็ไปสารภาพทั้งที่ ลุงเปียกไม่ได้กระทำความผิดนะคะ มัน คือ ก็ตามที่เราติดตามข่าวกันนะว่า ตอนนี้ก็เรื่องก็ถึง บิ๊กโจ๊กนะคะ เรื่องถึงบิ๊กโจ๊กแล้วก็เรื่องถึงผบ.ตร.นะคะนั่นก็คือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะคะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะ ซึ่งเป็น ผู้บังคับบัญชาการนะคะตำรวจแห่งชาตินะคะผบ.คนใหม่นะคะ แล้วก็เรื่องก็ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะหักพานนะคะ รองผบ.ตร.นะคะก็ ทราบเรื่องถึงสองท่านแล้วแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะนั่นก็คือท่านต่อศักดิ์นะคะ ท่านต่อศักดิ์ก็ มีคำสั่งให้ผบ.รองผบ.ตบ.นะคะก็ลงมา สอบสวนมาดูคดีด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งมันเป็นมาดูการทำงานของตำรวจนะคะ เนาะ ก็เราก็เห็นแล้วก็ติดตามกันอยู่เนาะโอ้โหมันเป็น อะไรที่สุดๆนะมัน พูดเลยว่ามันสังคมมันเสื่อมโทรมนะคะมัน เสื่อมโทรมใน วงการ <laughs> เนาะ ก็ แต่ก็น่าเห็นใจ ลุงเปี๊ยกนะคะ แกก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเนาะตาสีตาสาเป็นคนติด เหล้าอะไรเงี้ย ถูกบังคับให้รับสารภาพก็รับสารภาพเพราะว่า ไม่รู้จะไปต่อสู้ต่อกรได้อย่างไรเนาะก็เลยกลายเป็นว่า ตำรวจไปจับแพะเหมือนกันเถอะแล้วก็ ไปจับแพะแล้วก็ จริงๆแล้วลุงเปี๊ยกแกก็คงไม่อยากรับสารภาพเนาะไม่รับสารภาพไม่อยากรับสารภาพแต่ว่า ก็มีการ เนาะ คงจะมีการขู่เข็นบังคับอะไรทำนองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ คนตาสีตาสาเนาะไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรอง ไม่มี คนติดเหล้าเนาะไม่รู้จะพูดอย่างไรไม่รู้จะอธิบายอย่างไร คือ บอกให้พูดอะไรก็พูดไป <laughs> เท่ากับว่าไปบังคับให้แกรับสารภาพไปบังคับให้แกพูดโกหกไปบังคับให้แกรับสารภาพว่าแก เป็นคนที่ทำร้ายภรรยาของตัวเองฆ่าภรรยาของตัวเองแต่ตอนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการตำรวจนะคะซึ่งเขาผ่านงานด้านนี้มามากเลยนะคะเขาก็เห็นวิธีการที่เอาลุงเปี๊ยกไป ประกอบคำรับสารภาพใช่ไหมคะ <laughs> ว่าลุงเปี๊ยกทำอย่างไร ก็เนาะ ลุงเปี๊ยกก็ <laughs> ไม่ได้เป็นฆาตกร ไม่ได้เอาเก้าอี้ตี ก็ถูกทั้งนั้นบอกให้เอาตัวเก้าอี้มันมีการชี้นำกันหมดแล้วนะอย่างที่ทุกท่านได้ติดตามเนาะคุณนกก็พูดไม่ถูกเนาะ เนาะแล้วก็วิธีการโยนอะไรเงี้ยสำหรับ ตำรวจที่ ท่านผ่านงานมาเยอะเนาะตำรวจ ระดับผู้ใหญ่เขาก็ดูเขาก็รู้แล้วว่าลุงแพะนี่มันลุงแพะ ลุงเปียกนี่ถูกจับไป เหมือนกับถูกจับไปเป็นแพะเนาะ ก็ต้องยอมรับเนี่ยค่ะว่า สังคมไทยเนาะ ประเทศไทยเราเนาะว่า ผู้ต้องหานี่ คงจะเป็นหลายๆร้อยหลายพันคน ที่ตกเป็นผู้ต้องหาและไม่ได้กระทำความผิดนะคะอาจจะตกเป็นแพะเนี่ยอย่างในกรณีของลุงเปี๊ยกนี่เนาะ ก็ พูดกันเนาะที่ เราดูกันก็มันก็เป็นการสร้างหลักฐานเท็จหมดเลยเนาะ มีการ เสี่ยมการสอนให้พูดอย่างนี้ว่าให้ ฆาตกรรมเมียอย่างไรใช้โต๊ะตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอา เมียไปโยนลงน้ำอะไรเงี้ย <laughs> มัน คือสอนให้ลุงเปี๊ยกทำแบบนี้หมดเลยลุงเปี๊ยกก็เนาะอ่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไรอ่ะไม่รู้จะพูดอย่างไรก็คนตาสีตาสา ก็ยอมไปอ่ะ จะให้ฉัน เป็นคนฆ่าเมียฉันก็ยอมฆ่า ให้ฉันรับสารภาพฉันก็รับสารภาพ ให้ฉันทำว่าให้ฉันฆ่าเมียโดยใช้เก้าอี้ตีเมียฉันก็เอายอมแต่ตอนนี้ พอนำแก ไปทำใช่ไหมคะ ไปประกอบ ไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพนะคะมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยอ่ะเพราะลุงเปี๊ยกแกไม่ได้ทำอ่ะ พอให้ไปทำแผนแล้วมันผิดไปหมดเลย <laughs> ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขาก็เกิดความสงสัยใช่ไหมว่าลุงเปี๊ยกตัวนิดเดียวจะอุ้มเมียโยนไปอย่างนี้ได้ไงมันอุ้มไม่ได้มันหนัก ถ้าลากลงน้ำเนี่ยโอเค ก็เลย ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนาะอดีตตำรวจเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เลยด่ากันใหญ่ <laughs> ด่าตำรวจ ว่าทำงานแบบ ว่าโอ้ยว่าหนักเลยอะเนาะ ถ้าทุกคนติดตามข่าวจะรู้นะคะว่า เขา ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่เขาตำหนิเนี่ยใช้คำว่าด่าไม่ได้นะคะแต่ใช้คำว่าตำหนิโอ้โหตำหนิมากมายเลยนะคะตำหนิชนิดที่ว่าโอ้โห แล้วตำรวจก็แก้ตัวกันเนาะเพราะว่า5ทรชนนี้นะคะก็ เป็นเด็กตั้งแต่อายุ13นะคะอายุ13ถึง16ปีนะคะก็เป็นเยาวชนนะแต่ว่าพฤติกรรมของเขามันก้าวร้าวอะค่ะก้าวร้าวเกินกว่าเด็กนะคะมัน เป็น ภัยต่อสังคมนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้นะคะที่เขา ได้ก่อเหตุนะคะ ทำร้ายร่างกายแล้วก็ ฆ่า ป้ากบนะคะคือเขา ทำไปด้วยความโหดเหี้ยมนะคะมันจิตใจเขามันเกินเด็กอะมันโหดเหี้ยมเกินเด็กนะคะ มันเกินที่จะพูดอะเนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะหนึ่งในกลุ่ม5ทรชนนะคะก็เป็นลูกของตำรวจด้วยนะคะ เป็นลูกของตำรวจด้วยมันก็โอ้โหนี่มันก็ ทำให้เรามองเนาะว่า เขา พ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ ดูแล ผู้ที่อยู่ในความปกครองอย่างไรอย่างเงี้ยมันสังคม มัน มองไปได้หลายอย่างเลยนะคะมองตั้งแต่ผู้ปกครองแล้วตอนนี้กฎหมายเขาก็มีขึ้นมาแล้วนะคะว่าถ้า เด็กทำความผิดนะคะพ่อแม่ก็จะต้องได้รับผิดทางด้านกฎหมายไปด้วยนะคะก็ ผลปรากฏว่าคุณแม่แล้วก็คุณพ่อที่เป็นตำรวจก็ต้องได้รับด้วยนะคะตามที่คุณนกติดตามนะคะคุณนกเข้าไปติดตามข่าวทีวีช่องใหญ่นะคะเขาก็นำผู้รู้มาผู้รู้เขาก็มาให้ความรู้ให้ความคิดเห็นว่า ในการกระทำผิดของลูกเนี่ยพ่อแม่ก็ต้อง รับผิดชอบด้วยนะคะมีผิดทางด้านกฎหมายด้วย คุณนกก็ว่าทำถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าพ่อแม่ ถ้าลูกทำผิดแล้วพ่อแม่ไม่ได้รับผิดทำตามกฎหมายเนี่ยสังคมมันก็คงจะอยู่ไม่ได้ค่ะมันต้องทำอย่างนี้ค่ะ พ่อแม่เท่ากับว่าบีบบังคับให้พ่อแม่เนี่ยดูแลลูกด้วยนะคะไม่ใช่ปล่อยปละให้ลูกไปกระทำความผิด แบบนี้นะคะคุณนกคิดว่าถูกต้องแล้วค่ะเมื่อลูกทำผิดพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่า เป็นลูกของคุณนะคะคุณเลี้ยงลูกของคุณอย่างไร คุณเลี้ยงลูกของคุณ มาอย่างไรลูกคุณถึงต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันต้องดูถึงผู้ปกครองด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ห้าทรชนนี้ก็โอ้โหไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เคสของป้ากบอย่างเดียวนะคะเขาก็ทำหลายเลยนะคะก็มีการเอามีดไล่ฟันกันโอ้โห สุดยอดแล้วเอา ปืนนี่ก็เป็นปืนของพ่อนี่ค่ะก็เอามาไล่ยิง <laughs> คู่อริโอ้โหพฤติกรรมของเขานี่มันก้าวร้าวนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่า ก้าวร้าวนะคะ ก้าวร้าวเกินเด็กนะคะมันคือกฎหมายเด็กก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะเนาะ มันจะเอากฎหมายเด็กมาคุ้มครองไม่ได้นะคะถ้าเด็ก ร้ายนะคะก่อเหตุการณ์ถึงกับฆ่าคนได้นี่โอ้โหคุณสุดยอดเนาะถ้าปล่อยออกมานี่ โอ้โหสังคมไทยจะอยู่ไม่ได้นะนี่ก็ชาวบ้านที่อยู่ ใกล้เคียงนี่ก็ หวาดผวาไปตามๆกันนะคะ <laughs> คุณนกก็ได้ดูเนาะได้ดูคลิป ของแม่ผู้ต้องหาเนาะก็ออกมาขอโทษต่อสังคมเนาะ ขอโทษต่อสังคมแต่ก็อันนั้นก็ แค่คำขอโทษเนาะมันก็โอเคก็ยังดีกว่าที่ยังไม่ขอโทษใช่ไหมคะทุกท่านคุณนกติดตามอยู่คุณนกก็โอ้ยคิดแล้วก็โอ้โหสังคม เนาะมัน วุ่นวายมันอยู่ยากขึ้นมาแล้วตอนนี้ มัน เรียกง่ายๆก็คือสังคมอยู่ยากอะเนาะ เด็กอายุ 13 ถึง 16 เนาะก่อเหตุฆ่าคนตายนี่มันไม่ใช่ เรื่องเล็กๆเลยนะคะมันเป็นภัยสังคมอะ เป็นภัยสังคมอะ ที่ค่อนข้างที่อันตรายเนาะ เราก็ไม่ทราบว่า เอาไปอยู่ที่สถานกักกันสถานพินิจเนาะสถานเรียกสถานพินิจเนาะขอโทษนะคะคุณนกพูดผิดนะ สถานพินิจว่า ก็จะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โห ขนาดฆ่าคนเนาะคุณนกติดตามคลิปแล้ว มันสุดยอดเลยอ่ะมัน มีการ หัวเราะขว้างกระป๋องมีการสายกงสายก้นมีการเต้นยั่วยวน คือ คุณเป็นคนปกติอ่ะ คุณไปกลั่นแกล้งคนเสียสติอ่ะอย่างป้ากบอย่างเงี้ย คุณเป็นบุคคลประเภทไหนอ่ะ เนาะ คุณนี่คงจะจิตใจของคุณนี่ก็คงจะไม่ปกตินะ ถ้าคุณไปแกล้งคนเสียสติได้แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่ปกตินะจิตใจของคุณนี่โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ คุณนกเห็นแล้วก็โอ้โหคุณนกดูแล้ว ป้ากบก็คงจะทรมานเนาะ คุณนกเห็นภาพตรงที่ว่าขอโทษนะคะคลิปนี้คุณนก อาจจะ พูดถึงคลิปที่มันฟังแล้วมันไม่ค่อยน่ารักเนาะแต่ทุกท่านก็ติดตามข่าวอยู่เนาะคุณนกก็โอ้โหถ้าคุณนกไม่ติดตามคุณนกก็ตกข่าวแน่นอนเลย <laughs> ก็เลยต้องพูดกันเพราะว่ามันเป็น ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ที่รุนแรงอะ ที่เด็กวัยรุ่นอะฆ่าคนเสียสติอะ แล้วก็ฆ่าอย่างทรมานด้วยอะ อย่างป้ากบเนี่ยเขา ไม่ได้สู้เลยนะคะเขาก็เดินหนีแล้วนะแต่ตอนนี้มันคงจะเป็น วาระสุดท้ายของแกเนาะแกคงจะสร้างบุญมาเท่านั้นนะคะก็เลยต้องจบชีวิตแล้วก่อนจะจบชีวิตนี่ วัยรุ่นก็ เตะนะใช้คำว่าเตะนะเตะตรงเนี้ยเตะเสยอ่ะ แกก็ฟุบเลยโอ้โหคุณ แล้วก็ ผู้หญิงอ่ะไม่มีแรงอยู่แล้วป้ากบแกอายุมากเลยใช่ไหมคะ40กว่าเลยใช่ไหมคะ ก็เตะอ่ะคุณ การใช้เท้าเตะนี่มันรุนแรงนะเตะเข้าเนี่ย แกก็น็อกลงไปน็อกลงไปแล้วก็จับแก ขึ้นนั่ง ซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วแกก็ร่วงลงมาอีก ร่วงลงมาก็จับแกไปอีก คุณนกคิดว่ากว่า ป้ากบแกจะเสียชีวิตนี่แกก็คงจะทรมานน่าดูนะเพราะว่า ตอนที่จับแกลงน้ำน่ะ แกยังไม่ตายนะคะ รู้สึกว่าจะ มีคนถอดกระโดดลงไปถอดเสื้อกระโดดลงไป กดแกจมน้ำด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะคุณนกไม่กล้าดูคลิปมากคุณนกดูแค่นี้เอง แต่จริงๆแล้วมันจะมีมากกว่านี้นะคะ ก็อย่างที่บอกคุณนกเป็นคนที่ไม่ชอบ ดูข่าวที่อะไรมันรุนแรงนะแต่ตอนนี้มันอันนี้สำหรับ เรื่องของ ลุงเปี๊ยกกับป้ากบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าสังคมมันต้องรับรู้ใช่ไหมคะว่าเพราะมันรุนแรงเกินไปอ่ะก็เด็กแค่13ถึง16ฆ่าคนตายอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่รุนแรงนะคะแล้วก็ ตำรวจก็ไปจับคนผิดด้วย ไปจับคนผิดแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วออกสื่อเลยนะคะว่า มันเป็นการจงใจอ่ะจงใจที่จะจับแพะอ่ะจะเอาลุงเปี๊ยก เอาลุงเปี๊ยกเป็นแพะอย่างนี้ก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ลุงเปี๊ยกก็ โอ้โหตาสีตาสาคนธรรมดา ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้จะไปต่อกรยังไงอ่ะ คุณบังคับให้ฉันรับสารภาพฉันก็รับสารภาพ คุณบอกให้ฉันไปทำแผนบอกให้ฉัน ยกเก้าอี้ ว่าทำยังไงฆ่าเมียของตัวเองอย่างไร ทั้งที่แกก็ไม่ได้ฆ่าเมีย ไม่ได้ยกเก้าอี้ก็บอกให้ ไอ้แก ยกเก้าอี้ตี ว่าตีไปอย่างไรอะไรเงี้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วสังคมไทยเนาะแล้วก็ บุคคล พูดว่าเป็นคนของทางราชการน่ะมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะคุณนกเห็นแล้วก็โอ้โหสังคมมันเสื่อมจริงๆอ่ะถูกต้องไหมคะ มันเสื่อมไปหมดแล้วอ่ะมัน คุณอยากจะ ยัดข้อหาให้ใครคุณก็ยัดอ่ะแต่ตาสีตาสา ไม่มีพลังอำนาจที่จะต่อกรกับคุณอ่ะคุณก็ยัดเข้าไปอ่ะ เพื่อให้ไอ้ห้าทรชนอ่ะที่ ห้าทรชนแล้วมีหนึ่งบุคคลที่เป็นลูกของตำรวจนะคะ เนาะมันเหมือนกับการช่วยกันนะ <laughs> แล้วตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการตำรวจเขาก็รับรู้หมดแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยออกมารับสารภาพแบบ ให้อย่าดิ้นเลยอย่าแก้ตัวไปเลยมันแก้ไปยังไงมันก็แก้ไม่ได้นะหลักฐานมันมัดตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า หลักฐานมันก็อย่างที่ข่าวมันออกไปใช่ไหมคะว่า ตำรวจอ่ะเขา ไปเอากล้องตั้งแต่วันที่13ว่าตั้งแต่12เลยใช่ไหมคะ ไปเอากล้องตั้งแต่วันที่12เขาก็รู้แล้วว่าลุงเปี๊ยกไม่ได้เป็นฆาตกรไม่ได้ฆ่าเมียของตัวเองแต่ก็ยัง จับลุงเปี๊ยกเข้าห้องขัง ส่งฟ้องอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ทำผิดหมดเลยอ่ะเนาะ ตอนนี้ก็จะมาแก้ตัวกันอ่ะ ตอนนี้ก็ ท่านผบ.ตร.ท่านผบ.ตร.เนาะ ผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะนั่นก็คือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะคะสุขวิมลนะคะท่านก็ รับเรื่องแล้วก็รับรู้ใช่ไหมคะแล้วก็ ส่งงานต่อให้กับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ รองผบ.ตร.นะคะรับเรื่องไปแต่นี่ก็เรื่องก็ถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะ <laughs> ก็วงการศรีกากีเนาะ <laughs> ที่ร่วมแก๊งอยู่ในกลุ่มเดียวก็ คุณจะแก้ตัวอย่างไรเนาะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเดินเรื่องเองนะ ก็เรื่องถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะทำกันอย่างไรเนาะ มัน ความผิดมันเห็นอยู่แล้ว 100% เนาะแล้วก็เป็นข่าวโด่งดัง ช่องทีวีก็ไปทำข่าวเนาะต้องยอมรับนักข่าวเนาะว่านักข่าวเก่งจริงๆนะคะ เนาะ ก็เลย ทำให้ ประชาชนเนาะคนธรรมดาหรือว่า ทำให้ผู้ที่ติดตามข่าวนี้ ได้รับรู้ถึงความจริงว่าการทำงานของหน่วยงานราชการนั่นก็คือ ตำรวจนะคะว่าทำงานกันผิดพลาดหมดเลยนะคะ ไปจับเอาลุงเปียก คนตาสีตาสา คนตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีพลังอำนาจอะไรที่จะไปต่อกรกับพวกคุณเลยพวกคุณก็ยัดข้อหาให้เขาทั้งๆที่คุณก็เห็นกล้องวงจรปิดแล้วนะคะเห็นกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันที่12นะคะเนาะแล้วก็มีการ ทำคลิปออกมาอะไร เพื่อที่จะปกปิดความผิดของตัวเองนะคะมันก็คงหนีไม่พ้นแล้วเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รู้หมดแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เขาทำงานมาหลายสิบปีเขาก็รู้ว่าลุงเปียกไม่ใช่ฆาตกร วิธีการทำแผนว่าฆ่าเมียอย่างไรมันก็ อดีตในตำรวจเขาก็เห็นแล้วเขาก็บอกว่ามันผิดมันไปหมดเลยใช่ไหมคะ เนาะ มันเป็น ข่าวดังเนาะที่มันสร้างความเสื่อมเสียนะให้กับองค์กรองค์กรหนึ่ง ก็น่าเห็นใจผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ระดับสูงที่เขา ตั้งใจทำงานตั้งใจทำความดีเนาะ ก็ จะต้องมา หม่นหมองไปกับ <laughs> ไอ้ ข้าราชการที่มันชั้นต่ำๆลงไปใช่ไหมคะ น่าเห็นใจเนาะแต่ก็โอเคก็ ท่านทั้งสองนะคะผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ รองผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ ลงมา เดินดูเรื่องด้วยตัวเองนะคะมาดูการทำงานของ ตำรวจ กลุ่มหนึ่งนะคะของจังหวัดหนึ่งนะคะ เนาะ ก็ตามที่เราติดตามข่าวกันเนาะ ก็เป็นข่าวที่โด่งดังคุณนก ติดตามแล้วคุณนกก็รู้สึกสะเทือนใจเนาะ รู้สึกสงสารป้ากบเนาะ ป้าแกก็โอ้ แกก็ คงเป็นกรรมของแกเนาะ แกคงจะสร้างบุญมาแค่นั้นนะคะ มันก็เลยต้องจบชีวิตลงไป เพราะห้าทรชนนะคะที่ ทำร้าย แกนะคะ จนถึงแก่ชีวิตนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เรื่องมันก็ ดังนะคะ ชนิดที่ว่าปกปิดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ โดนกันเป็นแถวเลย <laughs> เออเนาะสังคมเราอยู่ยากอะ่ะคุณนกเห็นแล้วก็โอ้ มันไม่สงบเลย เพราะว่า คนที่รู้กฎหมายผู้ที่รักษากฎหมายเขาก็ทำผิดซะเองอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วประชาชนจะไปพึ่งใครจริงไหมคะ โอ้ทุกท่านที่ติดตามข่าวแล้วก็ มันเสื่อมไปอ่ะมันเสื่อมทำให้ประชาชนเสื่อมเนาะเสื่อมความเสื่อมที่จะ เชื่อมั่นในองค์กรนี้เนาะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหมดทุกคนนะคะทุกท่านต้องเข้าใจด้วยค่ะมันมีส่วนน้อยเท่านั้นเองนะคะที่ ทำผิดกฎนะคะส่วนมากแล้วก็ องค์กรนี้ก็เป็นองค์กรที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหมดทุกคนนะคะก็เป็นส่วนน้อย 100% นี่มัน อาจจะมีเสียสัก 5% 10% นะคะส่วน 80-90% ก็ เป็นคนดีซะส่วนมากนะคะเราพูดแค่นี้เองเนาะ ก็ เนาะ ก็ขอ สรุปกันแล้วกันว่าเป็น ข่าวดังข่าวใหญ่นะคะเรื่อง ลุงเปี๊ยกกับป้ากบเนาะ ก็ นับว่าเป็น ความโชคดีของ ลุงเปี๊ยกเนาะที่ว่า รอดพ้นมลทินไป <laughs> ถ้า ลุงเปี๊ยกนี่ยังโชคดีนะคะเพราะว่ามีวงจรปิดช่วยนะคะแต่คดีใหญ่อีกคดีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคดีของนายช่างนะคะ นายช่างเนี่ยไม่มีวงจรปิดช่วยนะคะ นายช่างก็เลยต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ คดีของนายช่างก็เป็นคดีที่น่าสนใจอีกนะคะ อย่าให้เหมือน เป็นคดีของลุงเปี๊ยกเลยเนาะ ก็ คุณนกพูดได้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกนะคะเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักนิดนึงนะคะเรื่องของ ลุงเปี๊ยกนะคะกับป้ากบนะคะ ตอนนี้ ลุงเปี๊ยกก็พ้นมลทินแล้วนะคะทุกท่านที่ติดตามข่าวก็จะรับรู้นะใช่ไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวดังมาก <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ